สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนนะคะ มาพบกันอีกแล้วกับสาวแก้วนะคะ วันนี้หนูจะพามาทำต้มไก่นะคะ จริงๆแล้วหนูเตรียมจะอัดคลิปตั้งแต่ต้นนะคะ แต่พอไปๆมาๆหนูก็ลืม <laughs> ช่วงนี้หลงๆลืมๆค่ะ ตอนนี้หนูก็ได้ตั้งน้ำให้เดือดแล้วก็จะใส่เกลือลงไป แล้วก็มีข่าตะไคร้ใบมะกรูด แล้วก็หอมแดง แล้วก็ใส่ไก่ของเราต้มลงไปนะคะ และตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องแกงนะคะ หนูก็จะต้มมาใส่ใบมะขามนะจ้า ก็จะมีกระเทียมหอมแดง บ่มีหอมแดงด้วยจ้ะ ขอโทษด้วยค่ะ <laughs> พูดผิด มีกระเทียม พริกแห้ง พริกสด พริกแห้งนะคะ พริกสด พริกสดนี่ ถ้าจะใส่พริกสดแล้วก็ต้องมีพริกแห้งด้วยนะคะ หนูชอบมากๆ พริกแห้งนี่ โอเคค่ะ ในระหว่างที่ตุ๋นไก่ของเราให้เปื่อย หนูก็มาตำพริกแกงค่ะ นี่เด้อจ้า ไม่ใช่พริกแกงนะ เขาเรียกอะไรอะ ตำใส่เครื่องเราเฉยๆนี่แหละ จะได้เวลาสดจะได้โล่งคอนะคะ ตำ ก็จะขอไปตำให้ละเอียดก่อนนะคะ โอเคค่ะ และพริกแกงของเราก็ตำหยาบๆประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ และแล้วก็จะใส่ในต้มไก่ของเราเลย รสชาติจะได้อร่อยๆ แบบเผ็ดแซ่บนัวด้วยจ้า ส่วนปรุงหนูก็ปรุงไปแล้วเรียบร้อยนะคะ เพราะว่าว่าจะอัดคลิปตั้งแต่แรกแต่ว่าลืมอะค่ะ พอน้ำเดือดแล้วก็ใส่นู่นใส่นี่ <laughs> ลืมอัดคลิปนะคะ ก็มาอัดคลิปตรงครึ่งทางแล้วอะ ก็ปรุงเรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จแล้วก็จะใส่พริกตำของเราลงไป ใส่พริกแกงตำแล้ว เราก็จะใส่ใบยอดมะขามของเราลงไปนะคะ รับรองว่าอร่อยสดร้อนๆโล่งคอแน่นอนนะคะ น่ากินไหมคะ สีสันน่ากินไหม <laughs> กลิ่นหอมมากเลยค่ะ ตอนนี้ก็เอาไว้สักพักให้ยอดมะขามของเราออกรสเปรี้ยวนะคะ โอเคค่ะ และแล้วตอนนี้ต้มไก่ของหนูก็ได้รสชาติที่โอเคมากๆนะคะ ทั้งความเปรี้ยวเผ็ดและก็เค็มอร่อยนะคะ ไม่เค็มมากแต่ว่าแบบรสชาติโอเคมากๆ สดแล้วรับรองว่าโล่งคอ กินกับข้าวร้อนๆ อร่อยมากๆค่ะ และแล้วตอนนี้หนูก็จะมาใส่ผักเข้าไป มีใบกะเพรา โหระพา แล้วก็ผักชีฝรั่งนะคะ ที่หนูปลูกเองทั้งนั้นเลย อันนี้ก็ใส่ตามใจชอบได้เลยนะคะ สูตรใครสูตรมัน แต่วันนี้หนูก็จะใส่เยอะหน่อย ก็จะเป็นต้มไก่ลุยป่าดงดิบนะคะ <laughs> ก็หนูชอบแบบใส่ผักเยอะๆเลย ก็ผักเราปลูกเองทั้งนั้น นี่เลยค่ะ เดี๋ยวแล้วต้มไก่ของหนูก็ได้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ถ้าหนูทำอาจจะไม่ถูกวิธีของเขาหรือยังไงก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้า คิดซะว่าดูเป็นการบันเทิงนะคะ ตอนนี้กลิ่นหอมมากๆ ดูสิคะ น่ากินไหม น่ากินไหม โอเคค่ะ และแล้วคลิปนี้ หนูก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ